ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ถ้าเรายังไม่รู้ความจริงโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ในบ่ายวันหนึ่งมีผู้ชายที่มีฐานะดีคนหนึ่งขับรถหรูเพื่อที่จะพาคุณแม่มาที่คลินิกทันตกรรม เพื่อมาทำฟันปลอมใส่ให้กับคุณแม่ แล้วเมื่อมาถึงคลินิกแล้ว ผู้ชายคนนี้ขอตัวไปนั่งที่โซฟารับรองลูกค้า ปล่อยให้คุณแม่เดินดูทุกชั้นทุก shelf อย่างละเอียดรอบคอบพิถีพิถันเพื่อเลือกฟันปลอม แล้วเมื่อคุณแม่เลือกดูทั้งคลินิกแล้ว ก็เลือกชิ้นที่ถูกที่สุดในคลินิกนั่นเอง และคุณหมอก็เข้ามาแนะนำบอกว่า เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณแม่ ควรที่จะใช้รุ่นอื่น ผลิตภัณฑ์อื่น เพื่อที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขกับการใช้ฟันปลอมใหม่นั่นเอง แต่ว่าราคาจะต้องสูงกว่าเดิมนะ แต่ถูกคุณแม่ปฏิเสธ เมื่อเป็นความต้องการของลูกค้าอย่างนี้แล้ว คุณหมอก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธความต้องการได้ จึงให้แคชเชียร์คิดเงินค่าทำฟันปลอม โดยเก็บค่ามัดจำไปก่อน และเมื่อรู้ยอดแล้วคุณแม่ก็ล้วงกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็คลี่กระเป๋าออกเพื่อที่จะหยิบเงินจ่ายค่ามัดจำและจ่ายไปด้วยมืออันสั่นเทานั่นเอง เพราะว่าคุณแม่เนี่ยอายุมากแล้ว เมื่อชำระค่ามัดจำเสร็จ ลูกก็พาคุณแม่ขึ้นรถหรูแล้วก็แล่นออกไปจากคลินิก เมื่อแล่นออกไปได้ไม่นาน พนักงานที่อยู่ในคลินิกนั้น ก็รวมตัวกันนินทาสาปแช่ง ผู้ชายคนนี้เป็นอย่างยิ่งว่า มีฐานะดีมีรถหรู น่าจะดูแล้วเป็นคนที่มีทรัพย์สินเงินทองมาก แต่ทำไมปล่อยให้คุณแม่เนี่ยใช้ของราคาที่ถูกๆอย่างนี้ โดยที่ตัวเองเนี่ยนั่งเล่นแต่โทรศัพท์มือถือที่โซฟารับรองลูกค้า เป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลย ในขณะที่กำลังนินทากันอย่างเมามันนั่นเอง รถคันเดิมก็ได้มาแล่นจอดที่หน้าคลินิกนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วผู้ชายคนเดิมก็เดินเข้ามาในคลินิก แล้วก็บอกว่าขอให้สินค้าเมื่อกี้เนี่ยที่คุณแม่ผมเลือกไปเนี่ย ขอเป็นตัวที่ดีที่สุด ตัวที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ไหมครับ แล้วคุณหมอบอกว่าทำไมคุณไม่พูดตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้ล่ะ เขาบอกว่าผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าแม่ผมเป็นคนประหยัด ถ้าผมพูดอย่างนั้นออกไป เขาจะรู้สึกไม่ดี และผมไม่อยากจะทำให้แม่ผมรู้สึกไม่ดีในขณะนั้น เมื่อเป็นอย่างนี้ครับ บทเรียนนี้จึงรู้ได้เลยว่า การเรียนรู้ที่จะหุบปาก มันเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด วิชาหนึ่งที่เราจะต้องเรียนตลอดชีวิตนั่นคือ วิชาการหุบปากและวิชาพัฒนาปัญญาของตัวเอง ไม่ให้ไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน โดยที่เราเองไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่พวกเราควรที่จะศึกษาและเรียนรู้จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ